ก็แล้วแม่มโลดดอก
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพอย่างสูงนะครับ ขณะนี้ ผมอยู่ที่วัดหนองบุตรดา บ้านม่วงหัก ตำบลโพนทราย อำเภอเมืองมุกดาหารนะครับ นี่ท่านก็จะเห็นพี่น้อง เอ่อถึงแม้ว่าแดดมันจะร้อนจะอะไรนี่มา มาทำอะไรครับ มาทำนะครับ สถานที่ตรงนี้ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ ทาง พ่อไผ่นะครับ ซึ่งเป็นวัด วัดหนองบุตรดาของเรานะครับ รับ ทางผู้ใหญ่ใจบุญนักบุญแสวงบุญนะครับ มีความประสงค์ที่จะสร้างเจดีย์ ไว้นะครับ ที่วัดป่าหนองบุตรดาเรา ในงบประมาณ สามล้านห้าแสนบาท ซึ่ง ทางโน้นเขากำหนดว่าจะต้องให้แล้วเสร็จภายในสามเดือนนะครับ ตอนนี้ก็ลงมือมาประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็เป็นภารกิจของ อพี่น้อง นักบุญนะครับ โดยพี่น้องบ้านม่วงหักนะครับ ก็ ญาติโยม จาก จังหวัดมุกดาหารของเราก็มาร่วมปรับ เห็นไหมครับ ปรับที่ ในวันนี้ก็จะเป็น ต่อเสานะครับ ต่อเสามัดต่อเสาขึ้นไป ถ้าหากว่ามีความพร้อมก็จะเทเสาในวันนี้นะครับ ฉะนั้นก็ขอ แจ้งบุญไปยังพี่น้องท่านผู้ใดอยากจะสร้างเจดีย์ ร่วมกัน ทั้งกำลังกายกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญาที่ท่านมีนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญ ด้วย หลวงพ่อไพรัตน์ซึ่งเป็นเจ้าวาดวัด หนองวัดป่าหนองบุตรดาของเรานะครับ ได้ ปฏิบัติตามปฏิปทาของ หลวงปู่ล่าซึ่งเป็นครูบาอาจารย์นะครับ หลวงปู่ล่าแห่งวัดภูยะข้อนะครับ ท่าน ปฏิปทาของหลวงปู่ล่าก็บอกว่าท่านจะไม่เลี่ยไรนะครับ ถ้ามีการสร้าง อะไรในวัดในวานั้น จะให้แจกซองหรือว่าจะให้ไปเลี่ยไรตามที่ต่างๆนะครับ ท่านไม่เอา ฉะนั้นก็จะมีการบอกกันต่อๆไปตามกำลังศรัทธานะครับ ว่า ถ้าหากท่านอยากจะมีส่วนร่วมในการ ทำบุญทำกุศลในครั้งนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญที่วัดป่าหนองบุตรดา บ้านม่วงหักนะครับ อำเภอเมือง ตำบลโพนทรายจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็ขอบุญบารมีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลประทานพรให้น้องของเรา คิดใดประสงค์สิ่งใดก็ให้สำเร็จ ตามความมาตรปรารถนาทุกประการนะครับ